อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่หาดนะครับ ก็เป็นหาดตรงอยู่ตรงใกล้ๆกับท่าเรือที่เราลงเลยนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจผิดไปคิดว่าเป็นหาดทรายรีพอดีไปถามชาวบ้าน หาดทรายรีมันจะอยู่หลังนู่นอีกทีหนึ่งเห็นไหม มันจะมีหินกั้นอยู่ อันนี้ แม่หาดนะครับ แม่หาดผมให้คะแนนเลยนะครับว่าออกไปทางสวย B บวก เกือบ A ผมให้เกือบ A แล้วกันสีฟ้า แต่ก็ออกไปทางดี จะว่า A ก็ไปได้นะครับ อยู่ค่อมระหว่างตรงกลางระหว่าง A กับ B บวก โอเคครับ นี่นะครับ แม่หาดจะมีจุดเด่นตรงนี้ครับ เต่าเขาปั้นรูปปั้นไว้ น้ำเล่นได้เลย ดูแลวสะอาดครับ ขยะ มีบ้างนิดหน่อย ผมถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับบางที่นี่ถือว่า บางที่เยอะกว่าอีก ที่นี่ใช้ได้เลย นี่ดูสีน้ำ เล่นได้อะ น่าเล่นอะ มีที่พักถูกๆด้วย ห้าร้อย ริมหาดหันออกมาเลย เนี่ยดูให้ดูที่พักครับ อยู่ด้านหลัง แถวๆนู้นนะ เห็นไหม นั่นแหละ ห้าร้อย พัดลม มีพัดลมเตียงห้องน้ำ ไม่มีทีวีนะ ก็คือ โอ้โห แต่ห้าร้อยก็ถูกแล้วนะ ผมว่า แต่ถ้าไม่นับดุสิตปัญชาก็ ดุสิตปัญชาเนี่ยเขาแบบ คุ้มอะ คุ้มราคาอีกเรื่องหนึ่ง บริการดีแต่ก็ต้องลงทุนเยอะหน่อย แต่ผมว่าถ้าสบายกระเป๋าก็ห้าร้อยเนี่ย มีข้างๆกันพันแปด แต่เป็นผมเอาห้าร้อย ไม่เน้นอะไรมาก เน้นนอน เน้นเที่ยว เที่ยวบรรยากาศอย่างเงี้ย เกาะนางยวนเหมาไปได้นะครับ สี่ร้อย ไปกลับ ไปตอนเก้าโมงกลับห้าโมงเลือกได้ครับ โอเค ไปเลือกเอาคุยกันเอาเอง โอเคครับ จบด้วยภาพแม่หาด หาดทรายของเกาะเต่าที่สวย อันนึงผมให้ว่าสวย โอเคครับ บ๊ายบายครับ